ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ เปิด 5 เหตุผลที่การท่าเรือยังไม่ชนะใคร 6 เกมติดต่อกันในปี 2022 เกมรุกเครื่องช็อต สิ่งที่น่าเหลือเชื่อสำหรับการท่าเรือ FC ในวันนี้ก็คือ นี่คือทีมเดียวกับที่เก็บชัยชนะได้ 5 เกมติดต่อกันในทุกถ้วยทั่วรายการเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ไล่ตั้งแต่การเปิดบ้านเอาชนะราชบุรีมิตรผล FC 1-0 ตามด้วยการบุกถล่มลีโอเชียงรายยูไนเต็ด 4-0 และเปิดบ้านเชือดบีจีปทุมยูไนเต็ด 1-0 ซึ่งเป็น 3 เกมชัยชนะติดต่อกันในลีกที่สุดยอดมาก เพราะสามารถเอาชนะ 3 ทีมที่ได้ไป AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่ม แบบเก็บคลีนชีทได้ทุกนัด และยิงไปถึง 6 ลูก ตามด้วยอีก 2 เกมที่บุกชนะสิงห์ระฆังทองกาญจนบุรี 4-2 ในฟุตบอลถ้วย ก่อนปิดท้ายด้วยการบุกชนะหนองบัวพิชยะ FC ที่แข็งแกร่งในบ้านได้ 1-0 เป็นฟอร์มที่สวยสดงดงาม โดยก่อนหน้านี้ที่ทีมชาติไทยจะคว้าแชมป์ซูซูกิคัพ 2020 มาครองได้ ซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเมื่อกลับมาเตะกันอีกครั้งในปี 2022 พวกเขาจะได้รับการจับตามองอย่างมาก เพราะนอกจากฟอร์มที่ดีแล้ว ยังดึงนักเตะชั้นนำดีกรีทีมชาติไทยชุดล่าสุด เข้าสู่ทีมถึง 3 ราย เช่น เจนภพโพขี อดิศักดิ์ไกรสร และกวินธรรมสัจจานันท์ นอกจากนี้ยังดึงนักเตะดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทยชุดอายุไม่เกิน 23 ปี อย่างอนุศักดิ์ใจเพชร ธีรศักดิ์เผยพิมาย และสิทธาบุญล่ามาร่วมทีมอีกด้วย บวกกับการคว้าตัวมาร์ตินสตูเบิลกลับมาเป็นอะไหล่ในแนวรับอีกครั้ง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับท่าเรือในเวลานี้ เครื่องที่เคยร้อนกลับช็อตไปดื้อๆซะอย่างนั้น โดยเฉพาะเกมรุกที่เงียบสงัดอย่างมาก เกมรับก็เสียประตูแทบทุกเกม ซึ่งขอย้อนกลับไป 5 เกมก่อนพักเบรก พวกเขายิงได้ทุกเกม รวมถึง 11 ประตู เฉลี่ยเกมละเกิน 2 ประตู และเก็บคลีนชีทได้ 4 นัดด้วยกัน แต่พอเข้าสู่ช่วงปี 2022 ผ่านไป 6 เกมในทุกรายการ การท่าเรือ FC กลับยิงได้แค่ 4 ประตูเท่านั้น โดยมีเกมที่ยิงไม่ได้ถึง 3 นัดและเสียไปถึง 8 ประตู เรียกได้ว่าผลงานสวนทางกันในระดับหน้ามือเป็นหลังมือทั้งเกมรุกและเกมรับเลยทีเดียว passion และการแข่งขันภายในทีม หนึ่งในปัญหาที่แฟนบอลพูดถึงกันเยอะในช่วงหลังของสโมสรการท่าเรือนั่นคือ passion และความกระหายของนักเตะตัวจริงของทีมการท่าเรือมีน้อยเกินไป ซึ่งเป็นผลมาจากการแข่งขันภายในทีมที่น้อยมาก หากเทียบกับทีมอื่นๆ โดยแฟนบอลมักจะคาดเดา formation การยืน รูปแบบการเล่น และวิธีการเล่นของการท่าเรือ FC ได้แทบทุกเกม ว่าจะมีใครบ้างที่ได้ลงสนาม ซึ่งสิ่งนี้ได้ทำให้การแข่งขันภายในทีมไม่สูงเท่าที่ควร นักเตะบางรายที่ดึงเข้ามาแทบไม่ได้โอกาสลงสนาม เพราะมีนักเตะโดดเด่นที่ได้ลงอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นผลทำให้พวกเขามี passion ที่ลดลง ส่วนนักเตะตัวจริงที่ได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ ก็แทบไม่ต้องแข่งขันกับใคร ในการไล่ล่าตัวจริง เพราะเชื่อได้ว่าพวกเขาเหล่านั้นก็น่าจะได้ลงตัวจริงกันอยู่แล้ว ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ และเป็นข้อมูลที่แฟนบอลการท่าเรือ FC ก็เปิดเผยกันเป็นวงกว้างในช่วงหลัง โดยมักจะพุ่งเป้าตั้งคำถามไปที่นักเตะระดับซีเนียร์ของทีม ที่ได้ลงอย่างสม่ำเสมอ แต่ก็ยังไม่สามารถเค้นฟอร์มที่สม่ำเสมอออกมาได้ เหมือนเช่นโอกาสที่ได้รับ นักเตะต่างชาติ การเปลี่ยนนักเตะต่างชาติคือสิ่งสำคัญที่สามารถวัดความสำเร็จของสโมสรในศึกไทยลีกได้ โดยปีที่ผ่านมาบีจีปทุมยูไนเต็ดจัดการแปลงโฉมแข้งต่างชาติ ด้วยการดึง3นักเตะจากดินแดนละตินเข้ามาร่วมทีม ทั้งอเดสตูเยส เดียโกหลุยส์ซานโต และวิกเตอร์คาโดโซ ก่อนคว้าแชมป์ไทยลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ได้สำเร็จ ส่วนซีซั่นนี้ ทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็โชว์การเปลี่ยนแปลงแข้งต่างชาติ ที่เข้ามายกระดับทีมได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นโจนาธานโบลินกี้และอายุบมาซูก้า สองแนวรุกจากแอฟริกา และรูบินซูราก้ากองหลังดีกรีทีมชาติอิรัก แถมยังได้ธีราทรบุญมาทันที่ย้ายจากโยโกฮาม่าเอฟเฟนอร์ในเจลีก และศศลักษณ์ไหประโคนที่กลับมาจากการยืมตัวจากชลบุกโฮนไดมอเตอร์ในเคลีกเกาหลีใต้อีก ซึ่งเหมือนได้นักเตะไทยที่มีดีกรีชั้นนำของเอเชียมาเลยทีเดียว ยังไม่นับน้องใหม่ไร้บริสุทธิ์อย่างหนองบัวพิชยะ FC ที่คว้าตัวบารอสไทเดลี่มาจากลีกเกาหลีใต้ ให้กลับมาเขย่าไทยลีกยิงในแดนหน้าอีกครั้ง บวกกับตัวเก่าๆอย่างแฮมิลตันซัวเรสและแอร์ตัน ที่ประกาศสักดาพิสูจน์ตัวเองไปเรียบร้อยแล้วทั้งคู่ตั้งแต่ซีซั่นแรก ซึ่งนั่นก็คือศักยภาพของนักเตะต่างชาติของคู่แข่งร่วมลีก แต่เมื่อมองในขุมกำลังของการท่าเรือ FC ในฐานะทีมใหญ่ พวกเขากำลังดึงนักเตะต่างชาติไปร่วมทีม และแทบไม่มีการเปลี่ยนแปลงขุมกำลังต่างชาติ เพื่อยกระดับทีมอย่างแท้จริงแต่อย่างใด โดยเฉพาะ 3 นักเตะที่เข้าใกล้วัยเลข 3 กันแล้ว ไล่ตั้งแต่ดาวิดโลเชล่า กองหลังชาวสเปนวัย 31 ที่อยู่กับทีมมา 7 ปีเต็ม ตามมาด้วยเซอร์คิโอ โซเรส แนวรุกสเปนวัย 35 ที่อยู่กับทีมมา 6 ปี และโกซุนกิกองกลางชาวเกาหลีใต้วัย 35 ซึ่งอยู่กับทีมมาละ 3 ปี คงไม่มีใครบอกว่า 3 รายนี้ไม่เก่งหรือดีไม่พอขึ้นเล่นไทยลีก เพราะทั้ง 3 ได้พิสูจน์ตัวเองกันเป็นอย่างดีแล้ว แต่ก็ต้องยอมรับว่าทั้ง 3 รายผ่านจุดสูงสุดของอาชีพการค้าแข้งมาแล้ว และวัยล่วงเลยเกินกว่าเลข 3 กันทั้งคู่ ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะโชว์ฟอร์มได้เหมือนตอนที่พีคๆ แถมบางรายยังมีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งมากขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องปกติของนักเตะทุกคนที่วัยมากขึ้นการใช้งานก็จะไม่เหมือนเดิม และด้วยการที่ท่าเรือเป็นทีมใหญ่ และมีความคาดหวังถึงการเป็นแชมป์ในทุกๆปีจากแฟนบอล การเปลี่ยนแปลงขุมกำลังต่างชาติเพื่อรักษาศักยภาพของทีม จึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนพูดถึง เพราะไม่เช่นนั้นก็จะประสบปัญหาเช่นนี้ในทุกปีและในทุกช่วง เฮดโค้ช นับตั้งแต่ปี 2017 เป็นต้นมา การท่าเรือ FC ใช้งานเฮดโค้ชชาวไทยทั้งหมด ไล่ตั้งแต่จเด็ดมีลาภ ตามมาด้วยซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ที่เพิ่งประกาศแยกทางกับทีมชาติชุดใหญ่เมื่อปี 2017 หลังตกรอบฟุตบอลโลก 2018 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 3 ก่อนที่สิงห์เจ้าท่าจะกลับมาใช้งานจเด็ดมีลาภอีกครั้ง และเป็นโชคทวีพรหมรัตน์ซึ่งพาทีมการท่าเรือคว้าแชมป์ช้าง FA คัพ 2019 มาครองได้สำเร็จ ก่อนจะฟอร์มตกและกลับมาใช้งานจเด็ดมีลาภอีกครั้ง ก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นสราวุธตีพันธ์ตามมาด้วยดุสิตเฉลิมแสน เฮดโค้ชดีกรีแชมป์ไทยลีก 2020-2021 กับบีจีปทุม แต่ไม่ปังเท่าที่ควร จนตัดสินใจกลับมาใช้งานโค้ชอู๊ดสราวุธตีพันธ์อีกครั้งจนถึงปัจจุบัน ดูจากรายชื่อที่มีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด 8 ครั้ง แต่กลับมีรายชื่อของโค้ชเพียง 5 คนเท่านั้น จึงไม่น่าแปลกทำไมการท่าเรือ FC จึงมักจะโดนแฟนบอลไทยในโลกโซเชียลแซวว่า ซึ่งการวนลูปโค้ชเดิมๆที่เคยร่วมงานกัน เป็นวิธีการที่เห็นได้ชัดในโลกฟุตบอลทั่วไป ว่าหายากมากๆ ที่โค้ชคนเดิมที่เคยล้มเหลวจะกลับมาอีกครั้งและพาทีมประสบความสำเร็จได้ โดยในทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชรายเดิมกลับมาที่สิงห์เจ้าท่า มักจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีอยู่ในช่วงแรกๆของการเปลี่ยนแปลง ก่อนที่ฟอร์มการเล่นจะวนลูปกลับมาตกอีกครั้ง จนทีมต้องเปลี่ยนแปลงโค้ชเป็นเช่นนี้เรื่อยไป ซึ่งแน่นอน ฟอร์มการเล่น 5 นัดแรกของโค้ชอู๊ดภาค 2 ก็คือ การวนลูปฟอร์มดีหลังจากเพิ่งเปลี่ยนแปลง และฟอร์มดิ่งลงไปในช่วง 6 นัดหลัง ซึ่งก็คือการวนลูปกลับสู่โลกความจริง ซึ่งอาจจะทำให้ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง โดยมีข่าวลือหนาหูก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์ว่า คนที่จะก้าวมาเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ของการท่าเรือ ก็คือโค้ชหน้าเดิมนั่นเอง อยู่กันแบบครอบครัว การบริหารฟุตบอลไม่เหมือนกับการบริหารบริษัทเอกชน ที่คาดหวังรายได้เข้าสู่บริษัทจากการทำการตลาดที่ยอดเยี่ยม ซึ่งความสำเร็จของบริษัทคือยอดขาย แต่ในโลกของฟุตบอลอาชีพคือความสำเร็จและการเป็นแชมเปี้ยน และการเป็นแชมป์คือสิ่งที่แฟนบอลคาดหวัง โดยเฉพาะทีมที่ลงทุนไปเยอะ เต็มไปด้วยนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์มากมาย ซึ่งการแข่งขันฟุตบอลกับคู่แข่งร่วมลีกต้องเกิดจากองค์ประกอบหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็น ศักยภาพของนักเตะ ขุมกำลังนักเตะ ขนาดของทีม ความเก่งกาจของโค้ช ความยอดเยี่ยมของสตาฟและเสียงเชียร์จากแฟนบอลก็มีส่วน ซึ่งเมื่อมองกลับมาดูที่สโมสรการท่าเรือ ที่มีคุณแป้งนวลพรรณล่ำซำนั่งแท่นผู้บริหารใหญ่ ไม่มีใครปฏิเสธความตั้งใจและความรักฟุตบอลของเธอ ที่พิสูจน์ตัวเองให้เห็นมามากพอแล้วในวงการลูกหนัง แต่ด้วยความที่เป็นนักธุรกิจใหญ่ และใจดีกับลูกน้องอย่างมากของเธอ ซึ่งในแง่ของฟุตบอลลูกน้องก็คือนักเตะ ซึ่งเธอเลือกที่จะรักเหมือนลูกชายและปกครองในแบบครอบครัว